สถานีห้วยทับทันในนามการรถไฟแห่งประเทศไทยครับขออภัยในความล่าช้ากับขบวนรถในวันนี้ด้วยนะครับ ออกจากสถานีห้วยทับทันไปแล้วอยู่รับส่งผู้โดยสารสถานีชุมพรพิสัย สถานีศรีสะเกษเป็นสถานีต่อไปครับต่อเทียบชานชาลาที่สองเป็นขบวนรถด่วนอิสระขบวนที่เจ็ดหนึ่งสอง ออกจากสถานีห้วยทับทันไปแล้วจะอยู่รับส่งท่านผู้โดยสารสถานีสำโรงทาบ สถานีขอรับภูมิเป็นสถานีต่อไปครับ สถานีห้วยทับทันในนามการรถไฟแห่งประเทศไทยขอบคุณผู้โดยสารที่ร่วมใช้การรถไฟในการสถานีการเดินทางนะครับ ขออวยพรให้ท่านเดินทางสู่จุดหมายโดยสวัสดิภาพ ประสบโชคดีครับ ที่สถานี ขอสวัสดีครับ